ออลลี่
Ollie!
ออลลี่
Ollie! Can you hear me?
ได้ยินฉันไหม ออลลี่
Ollie!
ได้เวลาที่จะกลับบ้านแล้ว
I can't go back in the case.
ฉั นกลับเข้าไปในตู้นั้นไม่ได้
I can't.
ฉันขอโทษ
I'm sorry.
ป๊อปปี้เธอจะไปไหนน่ะ แล้วนั่นมันเสียงอะไร เพื่อนกันทำแบบนี้เหรอ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันหาเธอเอง และสำหรับทั้งคู่ พยายามยืนให้มั่นตอนลงพื้นนะ โอ้ไม่นะ คิสซี่ จับไว้ คิสซี่ แขนของคิสซี่ ไม่นะเพื่อน